สวัสดียามเช้าตรู่จะพาชมเมือง Jiuzhaigou ภายใต้อุณหภูมิ 4 องศาในเช้าวันนี้นะครับ ว่ามีอะไรสนใจและน่าทานในมื้อเช้าๆนะครับ ตามผมไปดูได้เลยนะครับ ว่ามีบรรยากาศแตกต่างกันระหว่างช่วงกลางคืนและยามเช้าๆนะครับ ในช่วงนี้เวลานี้เป็นเวลาประมาณ 6:15 นาทีนะครับ เราจะออกเดินทางไปดู Jiuzhaigou National Park เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ออกจากที่พักเรายังมีเวลาเหลืออยู่ในการสำรวจตอนเช้าๆบริเวณแถบนี้นะครับ ท่านจะเห็นมีร้านมาขายอาหาร มีซาลาเปาหรือหมั่นโถ และก็น้ำเต้าหู้สำหรับให้นักท่องเที่ยวมาเลือกซื้อทานในมื้อเช้าๆนะครับ และที่ขาดไม่ได้ในแต่ละร้านก็ยังมีไข่ต้มขายด้วยนะครับ เราจะพาท่านเดินชมบรรยากาศบริเวณด้านนอก ตามผมไปสำรวจและดูได้เลยนะครับ ในยามเช้าเมืองจะดูสงบนะแตกต่างจากช่วงค่ำคืนที่มีคนพลุกพล่านนะครับ สะพานข้างหน้านั้นก็คือบริเวณทางเข้าหรือทางออกของ Jiuzhaigou นะครับ ในบริเวณเมืองนี้ได้จะตั้งอยู่ในระหว่างหุบเขาทั้งสองข้างเลยนะครับกระนาบข้างนะทอดยาวไปกับท้องถนนเลยนะครับ ส่วนตึกร้านค้า และก็ที่อยู่อาศัยก็จะสร้างกระนาบสองข้างถนน และก็กับลำธารยาวเป็น 2-3 กิโลเลยนะครับ แล้วก็จะมีเขารอบๆนะครับ ยาวทอดยาวไปตามถนนนะฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินออกนะข้ามลำธารไปเดินริมถนนที่รถยนต์วิ่งนะครับ เพื่อมุ่งไปสู่ทาง bus terminal นะครับ หรือสถานีรถบัสที่วิ่งมาจากเฉิงตูเข้ามาที่เมือง Jiuzhaigou นี้นะครับ ท่านจะสังเกตเห็นน้ำที่ไหลแรงในลำธารนี้ก็จะไหลลงมาจากภูเขายอดสูงๆนะครับ ในสองข้างจะมีเขาสูงๆกระหนาบข้างเลยนะครับ อากาศกำลังเย็นนะฮะหนาวด้วยนะครับ ประมาณ 5-4 องศา 4-5 องศานะครับ และเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวที่มาจาก สถานีรถบัสนะฮะเพื่อที่จะ ไปเที่ยวที่ สวน Jiuzhaigou National Park นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรถแมพนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็แผนผังเมืองนะครับแล้วก็ National Park สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านตรงนี้สามารถดูได้ในจุดต่างๆที่ คุณสนใจที่จะไปท่องเที่ยวนะครับ ถนนนี้ก็จะมี ทาง เขาทำทางให้เดิน ซ้ายขวาสวนกันนะครับบนถนนทอดยาวไปถึงสถานี รถบัสนะฮะ ที่อยู่ตรง สะพานยกระดับนะครับผมตอนนี้รถบัสนักท่องเที่ยวกำลังออก มานะครับ จากสถานีเลยนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะไปเที่ยวที่ National Park นะที่ห่างจากนี้อยู่ประมาณ 4-5 กิโลนะครับ เส้นที่รถวิ่งไปข้างหน้านี้ก็จะไป แหล่งท่องเที่ยวเป็น Jiuzhaigou National Park นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นตำรวจจราจรนะครับ เราเดินต่อไปนะครับเดินดูบรรยากาศ ยามเช้าๆนะครับ รถช่วงนี้นะครับ ยังไม่ติดมากปกติถ้าช่วงเย็นๆก็รถก็เยอะนะครับจะมีรถบัสรถนักท่องเที่ยว นักเดินทาง มาเที่ยวที่เมืองนี้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ข้างบนนี้ท่านจะเห็นภาพ หมีแพนด้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะครับ อยู่ทั่วๆไปนะครับ ในบริเวณนักที่เที่ยว แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์โดดเด่นเลยนะครับ ส่วนข้างหน้านี้ท่านก็จะเห็นนักท่องเที่ยวกำลัง จูงกระเป๋าลากกระเป๋าน่าจะไปขึ้นรถบัสที่ สถานีรถบัส terminal นะ ที่ผมได้กล่าวไปนะครับเพื่อจะไป เที่ยวต่อนะครับณตรงจุดข้างหน้านี้เราจะเลี้ยวขวานะครับ เพื่อข้ามสะพานข้าม ลำธารเข้าไป ที่โรงแรมนะฮะเพื่อจะได้ออกเดินทางไปดู National Park ต่อไปนะครับ ในช่วงเช้าบ้านเมืองก็สงบนะ จะสังเกตเห็นเขา มีการตั้งโต๊ะขายอาหาร เช้าให้นักท่องเที่ยวนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางไปเที่ยวที่อื่นแหล่งท่องเที่ยวในเมืองนี้นะครับ ท่านจะได้ยินเสียงรถบีบแตรนะครับ เป็น ช่วงๆนะของเมือง นะครับ ไม่ว่าด้านนอกหรือข้างในใกล้ๆที่พักก็มีเสียง บีบแตรอยู่เป็นเนืองๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางใกล้ถึงที่โรงแรมที่เราพักแล้วนะครับ และเราก็จะออกเดินทางไปเที่ยว National Park เหมือนกันนะครับ ใน วันนี้นะครับ นี่คืออาหารที่เขาขายให้นักท่องเที่ยว ในมื้อเช้านะครับสำหรับการเลือกซื้อเลือกทานก่อนออกเดินทางนะครับ นะฮะดูนะฮะ มีหลาย มีไข่ด้วยนะครับ มีเต้าหู้แล้วก็มีซาลาเปาหมั่นโถวนะครับ ตอนนี้เราถึงหน้าโรงแรมแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปและขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วย สวัสดีครับ